วันนี้นะคะพิมพ์อยู่ที่วัด บางฝ้ายนะคะมาไหว้หลวงพ่อนาคใหญ่นะคะ ที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ตามพิมพ์ไปด้านในเลยค่ะ ไปเร็ว
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณสิสสัส ตอนนี้พิมพ์อยู่ในอุโบสถนะคะ ที่ประดิษฐานหลวงพ่อนาคใหญ่นะคะ หลวงพ่อนาคใหญ่นะคะ เป็นพระ อายุกว่าหลายร้อยปีสมัยปลายกรุงศรีอยุธยานะคะ ที่พิมพ์อยู่เนี่ยคืออุโบสถหลังใหม่ อุโบสถหลังเก่าเนี่ยจะติดอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เกิดจากการทรุดตัวของริมแม่น้ำตลิ่งขึ้นมา ก็เลยมีการสร้างอุโบสถหลังใหม่ วันนี้พิมพ์ได้รับความกรุณาจากรองเจ้าอาวาสที่วัดบางฝ้ายนะคะ ที่ได้ให้เข้ามาถ่ายทำหลวงพ่อนาคใหญ่ในอุโบสถ นะคะ แล้วก็สมัยก่อนนี้นะคะ วัดบางฝ้ายในชื่อเดิมชื่อว่าวัดมาดอิ่มศรัทธาธรรม คือเป็นชื่อให้เกียรติกับผู้ที่ก่อตั้งวัดขึ้นมาในหลายร้อยปีที่แล้ว แล้วก็มีการเปลี่ยนมาเป็นวัดบางฝ้ายค่ะ การที่ท่านนะคะจะมากราบไหว้หลวงพ่อนาคใหญ่นะคะพอดีว่าด้านนอกอะค่ะจะมีองค์จำลองที่มณฑปนะคะ สามารถไปไหว้เกาะขอพรได้ ส่วนในอุโบสถเนี่ยก็จะมีเปิดในโอกาสงานบุญต่างๆนะคะ
ตอนนี้นะคะพิมพ์อยู่หน้ามณฑปหลวงพ่อนาคใหญ่องค์จำลองอยู่ด้านในนะคะ ทุกท่านสามารถมาไหว้องค์จำลองได้ที่นี่เลยนะคะมาค่ะพิมพ์พาไปไหว้ด้านในค่ะ และอันนี้นะคะวัด บางฝ้ายเนี่ยจะติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์พาไปดูบรรยากาศด้านนอกกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือบรรยากาศรอบวัดหมดเลยวัดบางฝ้าย วัดบางฝ้ายนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะคะที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีอายุกว่าหลายร้อยปี ซึ่งเป็นวัดหนึ่งที่ติดกับแหล่งธรรมชาติริมสายน้ำก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง KwanPimFreedom นะคะ ยังไงก็ช่วยติดตามคลิป อื่นๆตามมาด้วยนะคะ